สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมา reaction เพลงของ BABYMONSTER นะครับ ชื่อเพลงว่า FOREVER ปล่อยมาตอน4 ทุ่มนะครับ เราไปดูกันเลยไหมทุกคน ตื่นเต้นมากทุกคนเป็นเพลงใหม่ที่แบบว่า เบมอนปล่อยแก ฉันเพิ่งไปงาน meet น้องมาเนี่ย ยังอยู่ที่สยามกันนะครับ นี่ น่ารักไหม BABYMONSTER ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยแก4 ทุ่มแล้ว ชื่อเพลงว่า FOREVER นะครับ ตอนนี้ยังอยู่สยามเลยทุกคน เพิ่งจบงาน meet ของน้องเบมอนนะครับ เราไปดู เพลงกันเลยนะคะ เพลงเพิ่งปล่อยมาเมื่อ4 ทุ่มนี้เลย โอเค ไปดูกันเลยทุกคน มาแล้ว4 ทุ่ม วิตายเป็นประตูแกฉันเห็นแหละ เราไปดูกันเลยแก
Alright, okay.
Oh my god
Alright,
สวยมาก
โอ้ยขึ้นต้นด้วยลูกะเลย โอ้ ดีมาก ให้อาสาร้อง vocal
อุ้ย
Oh my god
สวยมาก
ชุดคือดีมากแก โอ้ สวยมาก สวยจริง Oh my god Oh my god Oh my god อายอนแล้วป่ะ Oh my god
อุ้ย
โอ้ย Oh my god
สวยอ่ะ
Oh my god แก
สวย
งานคมมาก โอ้
อุ้ย
คนฮุกดีมาก
เออ
Oh my god
สวยอ่ะ
เพลงดีมากเลย
อุ้ย
ว้าว
โอ้ดี
โอเค
อุ้ย
โอ้ Oh my god
อุ้ย เดี๋ยว
เวอร์วังมาก
อุ้ย
โอ้
โอ้อุ้ย
Oh my god โรราคือแบบโน้สวยมากน้องน่ารักมาก แก
อุ้ยเพลงดีมาก
โอ้จุกแก โอ้กดแก แบบสมัยใหม่มากเลยอ่ะ
อุ้ย
สวยมากโอ้ยเหมือน spoil เลยเนาะเป็นสีฟ้าหัวใจอ่ะวันนี้อ่ะในงานนี้
เออเออเออ
ลูกกาน่ารักมาก
เออน่ารักอะ
โอ้ยโรล่าสวยมากแก น้องอายอน โอ้ยน่ารักเลย ไม่ชอบมินิกับรองเท้าใหญ่ นี่
อุ้ยเนี่ย
เอาละ อุ้ยน้องโลร่า เข้า
อุ้ยเออ
อีกแล้วน้องลาร่าเก่งมาก เหมือนเพลงโนนอชิต
เอเออเออ
มันเข้ากับน้องอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย เนี่ยตามด้วยอาสา คือทำถึง ลบโลกปะ โลกหรือดาวดวงจันทร์
เออตอนนั้น
ดวงจันทร์จ้า อุ้ยรามิ
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
สวยอ่ะ ฉันชอบทำนองเพลงแบบนี้
อุ้ย เออ
ดีมากเลยอ่ะในคอนต้องสนุกมากแน่โอ้ยน้องแพร โอ้ยตื่นจากความฝัน
คือแบบ ฝัน
เลิศเป็นเจ้าหญิงแล้วลูกไม่ต้องตื่นจากความฝันหนูเป็นเจ้าหญิงมาก นี่ เจ้าหญิงทั้งเจ็ด
เออ คืออะไร
เอ๊มีต่อเหรอ มีต่อโอ้ my god มีภาคต่อไป
เป็นไปได้เป็นไปได้
ฉันว่าเป็นไปได้นะมีภาคต่อไปทุกคนคิดว่าไง MV นี้ เธอชอบท่อนไหน
คือดี คือรู้สึกว่าอาสาดีมากเอาเข้ากล้องไหม
อาจารย์ ค่ะ
คือรู้สึกว่าอาสาดีมากแบบดีมากๆแบบรู้สึกอันนี้ว้าวนะแบบว่าอาสา
แก
คนอื่นก็คือดีรู้สึกว่าแล้วก็เพลงดีมากแบบ
เพลงดีจริง แกท่อนอาสาคือ
เออ อีกรอบนะดีแคท
อีกรอบไหมอีกรอบ
อีกรอบ
ดีแคทอ่ะ
อ่ะหนึ่งสาม
มาปุ๊บ
เอออ่ะลูกะ
น้องลูก้า อุ้ยสวยมาก มันมาเคาะประตูปะ
เอออุ้ยนี่แบบ
นี่
อันเนี้ย
อุ้ยอาซาแบบหลังแบบนี้เลยอะแก
มันสวยมากอะ
perfect นี่ ชิกิต้า ไปพวกเรามาละขนของขึ้นห้องค่ะ
โอ้ย
ย้อนได้เว็บเดี๋ยว
เออ
น้องสวยมากแกนี่เหรออายุ15
สวยมาก สวยมาก
สวยมาก
มันก็สวยมากเจ้าหญิง เฮ้ยเมื่อกี้มันแบบส่อง
เหมือน ราตรีปะ
เออ
ชุดราตรีอ่ะ
เมื่อกี้แบบในกระจกกับไอ้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
เสียงสวรรค์มากชอบมากเสียงน้องรามิ
สวยมาก
ชุดคือ
เฮ้ยอันเนี้ยดีอ่ะอันเนี้ยแบบ
สไตลิสต์ตบมือให้เลยอ่ะ ฉันชอบดนตรี ชอบ beat ชอบดนตรีแล้วชอบทำนองแก Forever แบบนี้ปะ
อันเนี้ยคือ อันเนี้ยดูดิ
ตามด้วยอาแล้วก็อาสะ
เออ
รุกะแล้วก็อาสะ แซ่บ
อันนี้เนี่ยนี่คือชิกิต้าข้างหน้า
น้องชิกิต้า
เออ
แก
คือดีมาก
โอ้ my god สวยมาก นี่น่ารักฉันชอบมากเลยชอบให้แบบ
เออ
คลิป slow motion นะน้องโรล่าแบบนางเอก โอ้ย ดีมาก
อ๋อเอออันเนี้ยดีอ่ะ
ฉันชอบมาก
อันเนี้ยดีอันนี้ดี
แกฉันชอบมากตอนนี้ แก โอ้ my god อุ้ยมันขับรถไปไหนโลกเหรอเมื่อกี้แสงไฟอะ เหมือนขับรถไปอีกโลกหนึ่งนะ โอ้เหมือนอยู่
เออลอยลอยข้างบนปะ
ลอยลอยลอย อุ้ยพลูอยู่แบบบนท้องฟ้า
อันเนี้ย
เนี่ย ตอนนี้น่าเต้นมากแก
เออ อันนี้ดีอันนี้ดีอันเนี้ย
โอ้คลิปจะจบแล้ว แกดีมากชอบ
ชอบกดอัพอันเนี้ยดีมากอ่ะ
โอเคทุกคนจบแล้วนะครับด้วยเพลง Forever ของน้อง Baby Monster นะครับคือ ดีมากเนาะทุกคน
อืม
ทั้งชุดทั้งแบบว่า
เพลง เพลงดี
เพลงดีมากแกแล้วก็ท่อนแบบว่าก่อน break dance แล้วก็น้องโรร่าตามด้วยน้องโรร่าร้องคือแบบดีมากเป๊ะมากจึ้งจึ้งมากแม่เหมือนที่น้องบอก
โอเค
แกชอบท่อนไหนท่อนน้องอาสาใช่ไหมแล้วก็
ใช่ใช่ คิดว่ามันแบบว่า ดีอ่ะ แบบแล้วแบบที่เต้นคู่กับชิต้าอันนั้นคือดีมากแบบคือดีมาก
ดีมาก ไม่น้องน่าจะแรปด้วยป่ะใช่แกว่าหรือว่าไม่เต้นเต้นเนาะโอ้น่ารักมากแกโอเคทุกคน
ไม่เหมือนน้องแค่มาเต้นเฉยๆ แค่มาเต้นข้างหน้า
Reaction จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปปั่นวิวให้น้องเบมอนกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืม support แล้วก็สนับสนุนน้องในอนาคต แล้วก็น้องๆจะมีอัลบั้มเต็มในเดือนสิงหานี้นะครับ ประมาณสิงหากันยานี้อัลบั้มเต็มเนาะหรือว่า ปลายปีนะทุกคน อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ reaction นี้จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย